สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน กันนะครับ ที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ เรากำลังเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถของ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ครับ ติดตามชมกันนะครับ แผ่นแผ่นเดิมที่เก่าชำรุดเราก็ถอดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นใหม่เข้าไป นะครับ แผ่นกันความร้อนบริษัทโอฬารเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความคงทนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแผ่นความร้อนเนี่ยใต้ในฝากระโปรงรถเนี่ยมันจะทนต้องทนน้ำทนความร้อนได้นะครับ ถ้าโดนน้ำแล้วเสียโดนความร้อนเสียเนี่ยอยู่ในห้องเครื่องไม่ได้ นะครับ มันจะเปื่อยยุ่ยหมด นะครับ พอโดนความร้อนแตกกรอบละลายมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเจาะจงแผ่นกันความร้อนบริษัทโอฬารนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ยังลดราคาต่ำสุดอยู่นะครับ ปากซอยอินธรรมระสามสิบแปด ใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีก็เสร็จนะครับ ลูกค้าว่างๆเปิดแผ่นเปิดฝากระโปรงดูเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเก่าแล้วเปื่อยยุ่ยแล้วสกปรกมากก็ขับเข้ามาที่บริษัทโอฬาร ปากซอยอินธรรมระสามสิบแปด นะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนะรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับกำลังชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถอยู่นะครับนะรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีหมดครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปนะครับนะแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จที่จอดจอดรถกว้างอากาศถ่ายเทไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดฮะจอดปุ๊บ สี่สิบ นาทีท่านก็กลับได้เลยครับนะฮะ ขับเข้ามาได้เลยครับนะฮะและช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดอยู่นะครับแผ่นความร้อนต้องทนคุณสมบัติต้องทนน้ำทนความร้อนนะฮะถ้าโดนน้ำต้องไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่หงิกไม่งอไม่ละลายนะครับถ้าไม่มีคุณสมบัติตรงนี้อยู่ในห้องเครื่องไม่ได้ครับมันร้อนมากนะครับแล้วเราสามสิบกว่าปีของการบุกเบิกเรื่องแผ่นความร้อนมาเนี่ยนะลูกค้าจะรู้หมดเลยว่าติดกันเยอะมากนะฮะนะครับแล้วคันมีกี่คันก็เอามาติดกันหมดนะครับทนด้วยดีด้วยและราคาก็ จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดด้วยนะครับติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนะแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน วันนี้เสร็จแล้วขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับขอบ